ครับวันนี้นะครับ มาดึงน้ำ ใส่ลำเหมือง ในที่สะแกกรังนะครับวันนี้ ดึงน้ำ2ตัวนะครับเป็นหน้า2หน้า3นิ้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งหน้า2นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ปลั๊ก ต่อสายไฟยื่นไปนะครับ ก็ซื้อสายไฟมาเพิ่มแล้วก็ดึงได้2ตัวนะครับ คิดว่าไฟน่าจะพอนะครับ เพราะว่าดึงมา ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่อันนี้2นิ้วนะครับ นี่3นิ้วนะครับ แล้วก็คนงานขัด เสานะครับ